สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่แผนกวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ชื่อ แผนกวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ สังกัด วิทยาลัยเทคนิคพัทลุง สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอน พุทธศักราช 2551 ที่ตั้ง ชั้น 4 อาคารสุพรรณิกา เลขที่ 248 ถนนราเมศ อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง 93000 สีประจำแผนก น้ำตาลขาว ภายใต้การบริหารงานโดย นายประสงค์ อยู่ทอง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพัทลุง นายประเทือง หนูยัง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายพิเชียร ฉัตรพิสุทธิ์ทางกูล รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายสมหมาย รอดเนียม รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายเกิมแก้ว จุ้ยชุม รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา บุคลากร แผนกวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ นายกำจร รุ่งประเสริฐ หัวหน้าแผนกเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ นางฉงน รุ่งประเสริฐ นายเอกราช ราชราวี นายสุรพันธ์ เรืองเพชร นายกชกร ท่องคง นายสุวิทย์ เตยแก้ว สภาพการดำเนินงานของแผนกวิชา สภาพการดำเนินงานของแผนกวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ มีประเด็นสำคัญที่นำเสนอได้แก่ ปรัชญา วิสัยทัศน์ พันธกิจ ปรัชญา ผลิตนักเรียน นักศึกษาที่มีคุณธรรม เป็นผู้นำและเชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสมรรถนะอาชีพผู้เรียน เป็นศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีสาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เข้าสู่มาตรฐานสากล และความต้องการของตลาดแรงงาน พันธกิจ 1. จัดการเรียนการสอนและฝึกอาชีพให้มีคุณภาพ 2. ยกระดับคุณภาพและมาตรฐานของผู้เรียนสายอาชีพเข้าสู่มาตรฐานสากล 3. เป็นแหล่งจัดการศึกษาวิชาชีพระดับฝีมือ เทคนิค และเทคโนโลยีสายปฏิบัติการ 4. สร้างเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษาระบบทวิภาคี 5. พัฒนาผู้เรียนเพื่อความเป็นเลิศ มั่นคงและก้าวหน้าในวิชาชีพอย่างมีคุณภาพ มีคุณธรรมจริยธรรม 6. ให้บริการและถ่ายทอดความรู้ด้านคอมพิวเตอร์แก่บุคลากรในองค์กรและชุมชน ประวัติของแผนกเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ แผนกวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ได้ทำการเรียนการสอนครั้งแรกในปีการศึกษา 2551 เปิดสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขางานเทคนิคคอมพิวเตอร์ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ จำนวนนักเรียนนักศึกษาและครูในแผนกวิชา จำนวนนักเรียนนักศึกษาระบบปกติของแผนกวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ หลักสูตรการเรียนการสอนของแผนกวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ปัจจุบัน แผนกวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง พุทธศักราช 2557 โดยมีการจัดการเรียนการสอนหนึ่งระบบ คือ ระบบปกติ 1. ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขางานเทคนิคคอมพิวเตอร์ ปวช 1 จำนวน 42 คน ปวช 2 จำนวน 36 คน ปวช 3 จำนวน 30 คน รวมระดับ ปวช จำนวน 108 คน 2. ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขางานเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ปวส.1 จำนวน 21 คน ปวส.2 จำนวน 42 คน รวมระดับ ปวส.จำนวน 63 คน รวมทุกระดับ จำนวน 171 คน แผนผังวิทยาลัยเทคนิคพัทลุง แผนกเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ หลักสูตรที่เปิดสอน หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช. สาขาเทคนิคคอมพิวเตอร์ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส. สาขาคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ ตราสัญลักษณ์ สีประจำแผนกเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ น้ำตาลขาว ภาพกิจกรรม ภาพกิจกรรม วิดีโอการจัดการเรียนการสอน
เดี๋ยวหน้าจะมาเรียนเกี่ยวกับทาง โปรแกรมสวิตช์นะครับโปรแกรมสวิตช์ก็จะ อันดับแรกเนี่ยเราต้องมีว่าสวิตช์แล้วก็วงเล็บเปิดแล้วก็ตัวแปร แล้วก็วงเล็บปิดเพราะว่ารับค่าไปเก็บไว้ในตัวแปร A เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
รับค่าเก็บในตัวแปร A เช่นครูป้อนว่าหนึ่งนะ คือรับค่าไปเก็บไว้ใน A ที่เป็นหนึ่งนะแต่นี่ก็มาอันดับแรกก็คือมีการเปิด แล้วก็เคส แล้วก็หนึ่งมันก็จะมาเข้าเคสนี้แต่เมื่อไหร่ที่ครูรับค่าแล้วก็แต่ค่าว่าสอง ก็มาอยู่ที่เคสที่สองแล้วก็นี่คือโตนี่คือ สวิตช์เนี่ยคือสวิตช์เคสเนี่ย ก็จะเป็นประมาณว่าทางเลือก หรือว่าเราเลือกเองนะครับเลือกเคสไหน1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆเช่นยกตัวอย่างว่าครูบอกว่า ถ้าครูป้อนหนึ่ง ก็คือให้มาเคสหนึ่งถูกต้องไหมเป็นโปรแกรมเครื่องคิดเลขแบบบวก ถ้าเคสสองก็คือเป็นโปรแกรม
ผู้จัดทำ นางสาว Khwanchanok sirirat เลขที่ 7 กลุ่ม 57 คต1 นางสาวณัฐนิชา มุสิกพันธ์ เลขที่ 11 กลุ่ม 57 คต1 แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเทคนิคพัทลุง ขอบคุณค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ วิทยาลัยเทคนิคพัทลุง แผนกวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ 074-613-066 โทรสาร 074-613-052 เว็บไซต์ www.pgl.ac.th ขอบคุณค่ะ